แตงโมหวานชื่นใจไหมครับที่รัก
หวานมากเลยค่ะ
เดี๋ยวก็รู้
โอ๊ย
เออที่รักที่รักเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่รู้ค่ะจู่ๆฉันก็ปวดท้องขึ้นมา โอ๊ย
ที่รักที่รักโอเคไหมครับ
ไม่ไหวค่ะฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ครับครับ
เริ่มสนุกแล้วสิ
ใครอ่ะ
แกนอนอยู่ในนั้นสักคืนอ่ะคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง คนแบบแก มันไม่เหมาะสมกับพี่เฟรมเลยสักนิด ช่อดอกไม้เนี่ย มันควรเป็นของฉันตั้งแต่แรก เดี๋ยวฉันจะไปเป็นเจ้าสาวพี่เฟรมแทนแกเอง
เป็นไงบ้างปอเรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยค่ะ
ทำไมเยลลี่ไปนานจังเนี่ย นี่ก็ใกล้ถึงเวลาจดทะเบียนสมรสแล้วด้วย นี่มันอะไรเนี่ย มันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆ
เดี๋ยวพี่ ถ้าไปสภาพเนี่ยพี่เฟรมเขาต้องรู้แน่ๆเลย ทำยังไงดีอะ
อ๋อ พี่นึกออกละ นี่ไง แค่เนี้ยก็ไม่มีใครรู้ละ ว่าเป็นเจ้าสาวตัวปลอม
ใครอยู่ข้างนอกอ่ะเปิดประตูให้หน่อย เปิดประตูให้หน่อย ช่วยเปิดประตูให้หน่อยค่ะ
เยลลี่มาแล้วค่ะ
เยลลี่ คุณเป็นอะไรมากหรือเปล่าครับ
เออคือ <coughs> ฉันเจ็บคอนิดหน่อยอะค่ะ
แล้วทำไม คุณถึงเปลี่ยนชุดแต่งงานของเราล่ะครับ
เออคือ <coughs>
คือพอดีว่าตอนไปเข้าห้องน้ำอ่ะชุดเยลลี่เขาเลอะนิดหน่อยฉันก็เลยเปลี่ยนให้เลย อ๋อ แล้วอย่ามามัวเสียเวลาถามให้มากความเลยนะเราเซ็นใบทะเบียนสมรสกันเลยดีกว่าเดี๋ยวจะเสียฤกษ์เปล่าๆนี่ค่ะปากกา เซ็นเลยนะคะเซ็นเลยค่ะ
ฉันขอคัดค้านค่ะ ใครกันแน่ ที่เป็นเจ้าสาวตัวจริง
นี่มันหมายความว่ายังไง
ไม่จริงนะคะ นางเนี่ยต้องปลอมตัวเป็นเยลลี่แน่ๆ เพราะเยลลี่ตัวจริงอยู่ตรงนี้ค่ะ
ใครกันแน่ ที่เป็นเจ้าสาวตัวจริง
ปอ
พี่เฟรม พี่เฟรมฟังปออธิบายก่อนนะคะ
พอเหอะปอพี่ไม่อยากฟังคำแก้ตัวอะไรทั้งนั้นน่ะ
ทำไมอะคะ ปอสู้เยลลี่ไม่ได้ตรงไหน ทั้งสวยกว่าทั้งรวยกว่า เยลลี่มาเทียบปอไม่ได้ด้วยซ้ำอะ
ใช่ เยลลี่เขาเทียบปอไม่ได้หรอก แต่พี่ขอเตือนนะ ปออย่าเอาเยลลี่ไปเปรียบเทียบกับปอเลย เพราะว่าเขาจะเสียหายเปล่าๆแล้วทีเนี้ย ก็ออกไปจากที่นี่ซะ ไม่งั้นเนี่ย พี่จะเรียกตำรวจมาจับพวกเธอ
ปอไปเถอะไป
ฉันไม่ไป
แล้วแกจะอยู่ให้ตำรวจมาลากคอแกหรือไงล่ะ ไป
เฮ้ยไปดิ
ผมขอโทษนะครับ ที่ปล่อยให้พวกเขาทำร้ายคุณนะ แต่ต่อไปเนี้ยผมสัญญานะครับว่าผมจะดูแลคุณให้ดีที่สุดเลย
ค่ะ ความรัก ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอก แต่มันขึ้นอยู่ที่หัวใจของคนสองคนที่รักกันจากข้างในมากกว่า เยลลี่ซีรีส์